ครับมื้อนี้เราถึงเวลาแล้วครับผม หลังจากที่เราเก็บไข่จิ้งหรีดแล้วก็เพาะพันธุ์ มื้อนี้ถึงเวลาที่เราจะตรวจสอบผลผลิตแล้วครับผม ตรวจสอบ ทดลองเลี้ยงจิ้งหรีดครับผม ดูว่าสิได้เยอะว่าสิได้หลายปานใดครับผม นี่ อันนี้ <coughs> เลี้ยงแบบมั่วๆครับ สังเกตนี่เราต้องเคาะออกก่อน เพราะมันอาศัยอยู่นำพร้าว นี่ครับ นี่มันจะอยู่น้ำมะพร้าว ถึงเวลาตรวจสอบปริมาณครับผม ว่าหลายปานใดทดสอบครับ นี่นี่ดูปริมาณจากที่ทดสอบ นี่ครับ ถึงเวลาเก็บผลผลิตครับผมนี่ นี่ได้หลายพอสมควรครับ นี่ครับ ในรูป นี่ครับ นี่จับของมันเบิ่งลายไปไหนครับ นี่ ถือว่าก็พอใช้ได้ครับ เลี้ยงมั่วๆแต่ก็พอใช้ได้หลังจากที่เราเพาะเราเอาให้มันไข่แล้วเราก็เลี้ยงไว้เลยจนกว่านี่ก็ถึงเวลาพอเหมาะแล้วครับ สามารถจับกินได้แล้ว ปริมาณหลังจากที่เราเลี้ยงจิ้งหรีดไว้แล้วก็ถือว่าโอเคครับ พอได้อยู่ นี่ครับผลผลิต จากการเลี้ยงแบบมั่วๆ